I love you ยูก็รู้อยู่แก่จิต
ยูจะคิดเลิฟไอบ้างไหมหนอ
ถ้ายูคิดเลิฟไอ ไอจะรอ
ไอไม่ขอเลิฟใคร I love you
สาธุ
วันนี้นะคะพวกเราจะมาปฏิบัติธรรม ที่วัดมิ่งเมืองนะคะอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่2ค่ะ
เป็นยังไงคะ การมาปฏิบัติธรรม
ดีมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะทำอะไรกันคะกำลังจะลงไปนอนค่ะ ไปกินนะถ่ายคลิปทำ vlog ค่ะ
ที่เราจะกินนะคะเป็นน้ำปลานะคะเพราะว่าหลังจากเราอาหารที่กินนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะกินอาหารได้อีกนะคะต้องให้กินวันพรุ่งนี้เลยเราสามารถกินได้ก็คือน้ำปลานะคะ น้ำปลานะคะ น้ำอะไรที่เป็นทุกอย่างที่มันไม่ใช่การเคี้ยวกินได้หมดค่ะ
ตอนนี้เวลา
เราก็จะไปพักนะคะ เราก็จะไปพักกันนะคะทุกคนตอนนี้เราก็จะมาทำวัตรเย็นอีกทีตอนประมาณ5 โมงค่ะ
ทำวัตรสวดมนต์